วันที่ 26 เดือนกันยายน พ.ศ. 2515 อำเภอตระการพืชผล จัดกิจกรรมตลาดนัดรวมใจไทตระการครั้งที่ 4 โดยเปิดดำเนินการทุกวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ณ บริเวณใต้ต้นชำสา ลานหน้าที่ว่าการอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายสินค้าโอทอป สินค้าแปรรูป สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร ผลิตผลจากแปลงโคกหนองนา โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการ มีสถานที่จำหน่ายสินค้าโอทอปและสินค้าเกษตรจากแปลงโคกหนองนาที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง และเกิดการเรียนรู้ในการวางแผนการผลิต ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ แหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรจากแปลงโคกหนองนาของอำเภอตระการพืชผล ซึ่งมีจำนวนมากถึง 1,045 แปลง สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละ 5,000 บาท ถือเป็นการนำทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงไปปรับใช้ อันได้แก่ขั้นที่ 1 พอกิน ขั้นที่ 2 ถึง 4 พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ขั้นที่ 5 ถึงขั้นที่ 6 บุญทาน ขั้นที่ 7 เก็บรักษา ขั้นที่ 8 ขาย ขั้นที่ 9 สร้างเครือข่าย ความสุขอย่างยั่งยืนที่เราสร้างเองได้ ลองปรับใช้ไม่จนแน่นอน